หลังจากที่ทางสตีเวนเจอราร์ดครับได้เข้ารับงานคุมทีมสโมสรแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการ ณ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีข่าวของหลายสโมสรนั้นตามมาแล้วครับ นั่นก็คือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนผู้จัดการทีม อาทิเช่นฐานะของแฟรงค์ลัมพาร์ดก็อาจจะเข้ามารับงานคุมทีมนอริชซิตี้ต่อจากโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันที่ถูกปลดออกไปก่อนหน้านี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่ทำให้ข่าวของแฟรงค์ลัมพาร์ดกับนอริชนั้น drop ลงไป ก็คือการที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พวกเขาก็กลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่เตรียมจะมองหาเทรนเนอร์คนใหม่แทนที่ของโอเล่กุนนาโซชา หลังจากที่ตัวเขาพาทีมทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา และมีโอกาสที่ฟางเส้นสุดท้ายครับ มันเพิ่งจะเกิดขึ้นในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่พวกเขานั้นแพ้ต่อคู่ปรับร่วมเมืองไปศูนย์ประตูต่อสองชนิดที่เรียกว่าไม่สามารถสู้ได้เลยครับ และวันนี้ Soccersuck ที วีจะพาทุกคนไปพูดคุยกันครับ ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลดโซชาออกจากตำแหน่ง ผู้จัดการทีมคนต่อไปที่จะเข้ามาแทนที่เขานั้นจะมีใครกันบ้าง วันนี้ Soccersuck ที วีได้รวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจมาให้กับทุกคนกันแล้วครับ ในช่วงเวลาณปัจจุบันมีโอกาสเป็นไปได้ครับ ที่บอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดพวกเขานั้นอาจจะถึงขีดจำกัดในการทนกับโอเรกุนนาโซชาแล้ว แต่ถ้าหากถามไปยังสาวกยูไนเต็ดส่วนใหญ่คำตอบที่ได้ยินกลับมาก็มักจะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน นั่นก็คือการเลือกที่จะให้ปลดโซชาออกจากตำแหน่ง และหาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาแทนที่ เพราะถ้าก่อนจะเข้าสู่โปรแกรมทีมชาติครับ ย้อนกลับไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาคือหนึ่งทีมที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดี เพราะตลอด สิบ นัดล่าสุดในทุกรายการของทางยูไนเต็ดพวกเขานั้นแพ้ไปถึง ห้า เกม เสมอ สอง และชนะเพียงแค่ สาม เกมเท่านั้น ซึ่งถ้าพูดโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าโอเล่กุนนาโซชานั้นเขาสอบตก จนกระทั่งล่าสุดครับ ข่าวดีสำหรับสาวกเรดอาร์มี่ที่อยากได้ยินมานานก็เกิดขึ้น เนื่องจากได้มีการรายงานเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พวกเขาได้มีข่าวเชื่อมโยงกับเทรนเนอร์หลายคนเลยครับ และเทรนเนอร์ทุกคนที่มีข่าวก็เหมือนจะรับงานอยู่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลุยเอนริเก้โค้ชทีมชาติสเปน โรเบโตมาชินีเทรนเนอร์ชาวอิตาลี ดิดิเย่เดชองจากฝรั่งเศส หรือจะเป็นอดีตผู้จัดการทีมของพวกเขาอย่างลุยฟาเกาอย่างไรก็ตามรายชื่อผู้จัดการทีมฝีมือดีทั้งหมดที่ได้กล่าวออกไป พวกเขาดูเหมือนจะถูกลดบทบาทลงไปครับ เพราะตัวเต็งที่ก้าวขึ้นมามีโอกาสคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากโซชามากที่สุด ก็คือกุนซือชาวไอร์แลนด์เหนือของทางสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้อย่างเบรนแดน ร็อดเจอร์นี่คือหนึ่งในผู้จัดการทีมที่เคยคุมลิเวอร์พูลมาแล้ว โดยจากการเปิดเผยสื่ออย่างเดลี่สตาร์รวมถึงบ่อนรับพนันถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษ พวกเขาต่างมีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งทางสื่อครับพวกเขาได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ท้าบทามไปหาบีรอสจริง ดูเหมือนว่าทางเลสเตอร์ซิตี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขัดขวางไม่ให้ทางด้านของโรเจอร์โยกย้ายมาคุมทีมดังแห่งถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดได้ครับ เนื่องจากในเงื่อนไขสัญญาที่ทั้งสองฝ่ายได้ทำเอาไว้ ได้บ่งชี้ไว้ครับว่าทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้จะต้องยอมปล่อยตัวเบรนแดน ร็อดเจอร์หากว่าเขาได้รับการติดต่อจากทีมที่กำลังแข่งขันในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งทางด้านของปีศาจแดงครับก็ยังคงอยู่ในเงื่อนไขดังกล่าวพอจนถึงในตอนนี้ครับอดีตกุนซือของลิเวอร์พูลถูกมองว่าเป็นตัวเลือกเดียวที่ยังเหลืออยู่สำหรับปีศาจแดงและเป็นคนที่ดูจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดณเวลาปัจจุบันอย่างไรก็ตามว่ากันว่าหากในช่วงพักเบรกทีมชาติได้ผ่านพ้นไปโซชายังไม่สามารถสร้างผลงานที่ดีได้ทางบอร์ดบริหารของทางยูไนเต็ดโดยตระกูลเกลเซอร์ก็ไม่อาจเลี่ยงที่จะแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่และในขณะเดียวกันที่ได้กล่าวไปในข้างต้นครับว่าบ่อนรับพนันถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษอย่าง Planet Sportsbet ได้ตัดสินใจหันราคาโรเจอร์ต่อการที่จะเข้ามาเป็นกุนซือใหม่ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงไปอีกนั่นจึงหมายว่าเทรนเนอร์ชาวไอร์แลนด์เหนืออย่างโรเจอร์มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดที่จะเข้ามารับงานคุมทีมคนต่อไปในถิ่นโอลด์ทราฟอร์ดซึ่งก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าในช่วงพักเบรกทีมชาติบอร์ดบริหารของทางยูไนเต็ดนั้นจะตัดสินใจยังไงและข่าวกับเบรนแดน ร็อดเจอร์จะมีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนไม่แน่ว่าในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าต่อจากนี้เราก็อาจจะได้รู้คำตอบครับและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างถ้าหาก Manchester United แต่งตั้งโรเจอร์เป็นผู้จัดการทีมหากคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็สามารถคอมเมนต์และพูดคุยไว้ใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ Soccersuck ที วี ต้องลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ